สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ อี พี ที่สองร้อยสี่นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวชุดใหม่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดใหม่ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟตามนี้เลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็วันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นอยากบีเหินครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวนะครับก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นชุดใหม่ครับจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับจะเป็นทรงผมครับและก็จะเป็นเสื้อครับและก็กางเกงและก็จะเป็นรองเท้าแตะนะครับตามนี้เลยและก็พี่ก็แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็นผ้าปิดปากไฟครับและก็จะเป็นตาอัศนีนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับท่าทางวันนี้ครับก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกน และก็ครับจะเป็นท่าให้หัวใจครับสำหรับท่านี้ครับเอาไว้จีบสาวเหมือนเดิมนะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับ และก็ลูกซองมังกรและก็สำหรับชุดใหม่ครับไม่ได้มีแค่ชุดเดียวนะครับทุกคนจะมีด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะและก็ครับจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ และก็ท่าสกาครับ และก็ปิดท้ายด้วยท่า เอ เค มังกรนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับชุดใหม่ครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนพี่ใส่ไว้หมดแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ชุดแรกเลยดีกว่าครับจะเป็นชุดผู้หญิงครับอันนี้เลยนะครับทุกคนจะออกแนวชุดโรงเรียนญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับสำหรับชุดนี้ครับก็สวยดีนะครับทุกคนครับและก็ครับจะเป็นชุดนี้ครับผมเป็นเจ้าพ่อมาเฟียครับโคตรเท่ผมบอกเลยดูดิโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับแล้วก็ครับจะเป็นชุดนี้ครับผมนี่เลยนะครับโอ้โหแล้วก็จะเป็นทรงผมใหม่ด้วยเชดเคโคตรเฟี้ยวครับทุกคนผมบอกเลยสาวๆครับพลาดไม่ได้ครับสำหรับทรงผมอันนี้เฟี้ยวจริงครับทุกคนจริงๆนะเป็นหูแมวนะครับโคตรน่ารักครับผมบอกเลยโอ้โหตรงสเปคนะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปแอคกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบคนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าครับผู้สาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยครับลบเกมแล้วแล้วก็ครับลองแกล้งถามไปดิเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับทุกคนแล้วก็ครับให้หัวใจผู้สาวไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี้นะครับหล่อเท่เกินบอกเลยแล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจตามไปนั่นแน่อย่างตึงครับทุกคนผู้สาวอย่านิ่งท็อปขอร้องผู้สาว เฮ้ยทุกคนผู้สาวนิ่งครับและคือเขากดอีโมจิตกใจมาเฉยถามใหม่ครับทุกคนเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับนั่นแน่ผู้สาวเร็ว ตอบเร็วผู้สาวท็อปอยากได้คำตอบจริงๆโอ้โหแม่เปิดมาขนาดนี้แล้วต้องการคำตอบครับผมจัดไปครับนี้นะครับให้หัวใจไปรัวๆน้องสาวเอ้าทุกคนโอ้โหนกไม่ได้มีแค่บนฟ้าจริงๆครับผมเฮ้ยทุกคน ผมโดนผู้สาวโอ้โหเดี๋ยวทุกคนโอ้ อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้คบครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
Bitch, I got bands, fuck your other mans. Racing for your love on a digital dash. Always on the road.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่เกินแล้วก็ครับลูกซองมังกรตามไปจัดไปครับผมตึงๆเลยนะครับแล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับโอ้โหปืนอะไรวะหน้าโอ้โหปืนโคตรเสียงดังผมบอกเลยปืนอันนี้นะครับทุกคนมีใครแบบว่ารำคาญปืนอันนี้เหมือนพี่บ้างปะต่อให้ผมจะวิ่งไปสุดขอบตรงนู้นนะครับผมก็ยังได้ยินเสียงปืนแบบว่าเต็มๆอยู่นะครับทุกคนคือแบบเสียงมันดังมากนะครับปืนบ้านี่นะครับทุกคนเป็นปืนยิงไฟเนาะคนนี้ครับด้านหน้าผมครับชื่ออะไรเนี่ยพายุยีศูนย์ห้าสามหนึ่ง พี อะไรวะเนี่ยแล้วก็ผู้สาวคนนี้ครับลบเกมแล้วโอ้โห ทำให้ผมนกมาขอผมถ่ายรูปด้วยอ่ะจัดไปครับทุกคนนี่อ่ะ กับสาวท็อปได้หมดครับบอกเลยไม่ว่าท็อปจะเสียสักเท่าไหร่ท็อปยอมได้หมดออกทุยในทุกคนลนครับเสียใจครับตอนนี้จริงๆผู้สาวทำผมอกหักครับทุกคนอกหักตั้งแต่แรกเจอแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งดอกนี่นะครับเฟี้ยวเกินแล้วก็ครับลูกซองมังกรอีกทีนึงจัดไปครับผมเฟี้ยวๆไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับรู้สึกว่าผมจะอยู่นานไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวจะนกเพิ่มนะครับทุกคนครับไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบสามคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าครับคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยนะครับหนูโสดนะนะเชดเคเอาว่าน่ารักเกินนะครับผู้สาวย่อๆหน่อยครับแล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจให้ไปครับจัดไปหนึ่งดอกแล้วก็ลองแกล้งพิมพ์ไปดิเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆนั่นแน่หล่อเท่เกินบอกเลยจังหวะนี้โอ้โหน่ารักจัดครับผู้สาวและก็ครับให้หัวใจไปครับจัดไปหนึ่งที ไม่ชอบพวกโปค่ะโอ้โหมึงพิมพ์ค่ะให้ถูกก่อนบักปลอบผู้สาวมาหาว่าผมโปเฉยนะครับทุกคนดูดิ อะไรกันครับเนี่ยนะครับและก็ครับถามก่อนครับโปรตรงไหนจัดไปครับทุกคน ปัญญาอ่อนเอ้าแล้วคือด่ากูเฉยอีอย่างวะเฮ้ยทุกคนผมโดนผู้สาวด่าอีกแล้วครับอะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วก็กดท่า ไอ เอ็ม แปด ครับจัดไปหนึ่งทีตึงๆเลยนะครับแล้วก็ครับตามด้วย เอ เค มังกร จัดไปครับผมโอ้โหผมมาหาผู้สาวผิดคนครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ยนะครับจริงๆเห็นเห็นอยู่เอ้า มันหาว่าผมโปเฉยเลยครับทุกคนเฮ้ยเวอร์จริงๆแล้วก็ครับฐานเล่นแกนใส่หน้าไปจัดไปครับหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ให้หัวใจหนึ่งดอกแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับไม่ได้โปรครับ เฮ้ยทุกคนผู้สาวหาว่าผมโปเฉยเลยครับ อะไรวะ เป็นเพราะชุดใหม่เหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนหรอโอ้โหดูทุกคนเย็นชามากเลยครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าผู้สาวเลยไหมโอ้โหผมทนไม่ไหวแล้วครับทุกคนพระจะหลุดครับจังหวะนี้มาครับทุกคนหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่หล่อเท่จัดครับบอกเลยแล้วก็ครับตามด้วยลูกซองมังกรจัดไปครับผมอุ้ยอุ้ยเฉยอะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปรัวๆนี่โอ้โหถึงกับอุ้ยครับทุกคนผู้สาวอย่าบอกว่ามึงจะเปลี่ยนสีนะแต่งค่ะเช็ดเคบักปลอบโอ้โหกูเจออีกแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวแล้วก็ครับถามก่อน แต่งไรหรอจัดไปครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะผู้สาวแต่งเลยได้ไหมคะเช็ดเค แล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับยังว่าผมโปรอยู่เลยนะครับทุกคนโอ้โห จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหยังว่าผมโปรอยู่เลยแล้วมาขอแต่งงานผมอันนี้ก็ไม่เอานะครับแต่งงานพุ่นนะแต่งค่ะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะครับเปลี่ยนสีไวเกินนะครับ แล้วก็ครับปักธงไป พี่แต่งกับหนูได้ไหมโอ้โห อย่าเออพิมพ์ไปก่อนครับทุกคนอย่าเออขอร้องฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ยทุกคนจริงๆเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะคิดว่าของปลอมเช็ดเคโอ้โห เฮ้ยผู้สาวมึงจะเป็นแบบนี้ไม่ได้อายฟ้าอายฝนบ้างจริงๆแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนอายบ้างนะจัดไปครับทุกคน ผมไม่ค่อยด่าใครนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะแบบว่าพิมพ์อ้อมๆไปนะครับทุกคนครับแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับ อย่าเปลี่ยนสีห้าห้าห้าดูดิแม่งแอดผมมาด้วยครับเมื่อกี้แล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปครับรัวๆแล้วก็ตามตัวเอเคมังกรครับผมนี่ จัดไปเลยครับทุกคนหนักๆเลยครับแล้วก็ครับทาแรงแกนไปหนึ่งทีนี่นะครับเฟี้ยวเกินแล้วก็ครับพิมพ์กับน้องคนนี้ดูดิ ดูดิอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนดูดินาย ผู้สาว หน้าเงิน ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับทุกคนโอ้โห เกินไปนะครับทุกคนแม่ง เวอร์เกินนะครับผมบอกเลยดูดิ add เพื่อนผมมาด้วยครับทุกคนใช่ไหม หนูโสดนะนะเช็ดเค แล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับ อายบ้างนะครับ โอ้โหขอโทษพุ่นนะโอ้โหช้าไปแล้วอีหนูบอกเลยโอ้โหด่าคนอื่นแล้วมาขอโทษอันนี้ก็ไม่เอานะครับโอ้โหด่ากูแล้วหยอกหยอกอันนี้โอ้โหไม่ไหวครับทุกคนจริงๆดีนะวันนี้ไม่โดนด่าพ่อนะครับทุกคนโอ้โหพ่อกูรอดครับวันนี้โอ้โหพ่อกูตายแล้วยังมาตามด่าพ่อกูอีกอันนี้ก็เกินไปนะครับจริงๆแล้วก็ฐานแกนใส่หน้าไปแต่งครับเป็นผัวหนูไหมโอ้ my god โอ้โหไอ้ท็อปปวดหัวไอ้ท็อปปวดจิตโอ้โหปวดจิตหมดแล้วโอ้โหพิมพ์ไปก่อนครับทุกคนผมไม่ชอบคนหน้าเงินพิมพ์ไปเลยครับผมไม่ชอบคนหน้าเงินฮ่าฮ่าจัดไปครับทุกคนไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเจอผู้สาวหน้าเงินเฉยเลยครับทุกคนโอ้โหแต่งขับพ้นนะโอ้โหเกินไปนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนดูดิโอ้โหมีแต่สายเติมครับเดี๋ยวเรายืนแอคตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนด้านหน้าเลยนะครับกด เอ เค มังกรไปครับจัดไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่หล่อเท่เกินบอกเลยและก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ จัดไปหนึ่งทีหล่อเท่จัดนะครับทุกคนโอ้โหหล่อเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับหัวขาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยครับแต่ออสอูเวอีอย่างว่าทุกคนไม่รู้นะครับและก็ครับท่าสกาไปครับจัดไปหนึ่งดอกไม่มีใครกดตามผมเลยเหรอและก็ครับลูกซองมังกรจัดไปครับผมและก็ลองแกล้งพิมพ์ถามไปดิตึงปะ จัดไปครับทุกคนหนึ่งบทความนะครับเฟี้ยวๆโอ้โหหล่อเท่กว่านี้ครับบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วครับตึงกว่านี้ก็สายสลิงแล้วครับทุกคนจริงๆเอ้ยผมตึงกว่าสายสลิงอีกนะครับและก็ครับให้หัวใจไปครับจัดไปหนึ่งทีนี่นะครับเฟี้ยวเกินและก็ครับท่า เอ็ม แปด ครับจัดไปหนึ่งทีนี่นะครับโอ้โหตึงสุดแล้วนะครับทุกคนชายคนนี้ครับบักทอฟฟี่นะครับหุ้ยทุกคนเขากดตามผมด้วยครับแล้วก็ครับลูกซองมังกรไปหนึ่งทีตามปะ ตามไหมเฮ้ยเอาว่ะทุกคนเฮ้ยมาหมดว่ะแล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ อีกทีนึงละกันนะครับผมตามปะ ต้องตามแล้วแหละจริงๆตามเปล่า เฮ้ยทุกคนคนนี้เขามีหมดว่ะชื่ออะไรเนี่ยไอตาอูแหวใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนคนว่าอะไรนะครับชื่ออูแหวและก็ครับท่าสกาไปครับจัดไปหนึ่งดอก กดมากดมากดมาให้หมดปักปรอบนะครับมาไหมนี่นะครับเชดเคเอาว่ะอย่างตึงครับทุกคนแล้วก็ครับเอเคมังกรจัดไปครับตามปะ มาไหมต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้เขาไม่มาครับทุกคนโอ้โหเวอร์เกินนะครับไม่ไหวเลยนะครับอ่ะกดอีกทีนึงเผื่อเขาตามมาเนาะตามปะไม่ตามหรอโอ้โหเชดเคเอาวะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าเขาดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
Getting high, high.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวนี่นะครับหล่อเท่เกินแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งดอกนี่นะครับโอ้โหตึงจัดครับบอกเลยแล้วก็ปักธงไปรัวๆปึ้มแล้วก็อีกทีหนึ่งปึ้มแล้วก็จัดไปครับผมรัวๆไปนี่นะฮะรัวๆจัดไปครับผมหวังว่าเขาจะไม่ด่าผมนะครับทุกคนรู้สึกตอนนี้ครับเริ่มระแวงไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ครับถามก่อนครับเอาผมเป็นผัวเปล่าเอาผมเป็นผัวเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับทุกคนโอ้โหใจเกเรอีกแล้วนะครับอะไรกันครับเนี่ยนะครับไอ้ท็อปใจเกเรทุกคลิปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปแล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ อีกทีนึงตึงจังครับอุ้ยอยู่แล้วนะครับพิมพ์ไปก่อนครับทุกคนตึงอยู่แล้วตึงอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับทุกคนโอ้โหผมพิมพ์คำว่าตึงไม่ได้ครับต้องพิมพ์คำว่าตุงนะครับผมเพราะว่าผมทั้งตึงทั้งตุงนะครับหยอกหยอกหยอกอันนี้ก็บอกว่าปักธงเว็บไหนอะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วก็ปักธงใส่หน้ามันไปทุกคนมาชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยครับอะไรเนี่ยยีไบเยสหรอเยสเคยีไบวะทุกคนเฮ้ยอย่างตึงไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนผมเห็นแบบว่าผู้สาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยไดโน่นะครับ add เพื่อนดูดิรับเพื่อนปะโอ้โหต้องรับเพื่อนแล้วแหละจังหวะนี้ไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบเจ็ดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวสักคนดีกว่าครับตรงนี้ครับมีสาวตึงๆอยู่คนนึงครับและก็หัวคาบุกิครับมีการจีบกันด้วยครับทุกคนผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย so sad yes นะครับทุกคนเชดเคเอาว่าแล้วก็ครับแกล้งพิมพ์ไปดิเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับผมเฟี้ยวๆเฮ้ยทุกคนสองคนนี้ครับเขาเป็นแฟนกันปะไม่น่าใช่นะครับทุกคนย่อๆต่อครับและก็ครับกดให้หัวใจผู้สาวไปครับจัดไปหนึ่งทีนี่นะครับผมเฟี้ยวเกินไปอยู่กับอีบัวเถอะอุ้ยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนะครับเขาด่าใครวะเฮ้ยทุกคนผมวิ่งหนีเลยครับจังหวะนี้อะไรกันครับเนี่ยนะครับบัวไหนวะผมไม่เคยรู้จักคนชื่อบัวนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับโอ้โหผู้สาวน่าจะว่าคนหัวคาบุกินะครับนู่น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 วิ่งไปแล้วครับทุกคนสงสัยนะครับผิดหวังนะครับทุกคนนกไม่ได้มีแค่บนฟ้านะครับ อี พี นี้แสดงให้เราเห็นแล้วนะครับทุกคนจริงๆเออนะครับนกบนดินก็มีนะครับทุกคนแล้วก็วิ่งไปนู่นแล้วนะครับทุกคนครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่าครับมาครับห้องนี้ครับเราต้องแอคสาวนะครับทุกคนมาครับหนึ่งสองสาม
Yeah, shorty looking brown, yeah, she crazy.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปครับจัดไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆและก็ครับตามด้วย เอ็ม พี สี่สิบ ครับผมจัดไปครับหล่อเท่เกินเชคเคเอาวะทุกคนมีคนมาให้หัวใจผมด้วยครับน้องคนนี้ครับใช่เลยเนี่ยตัวตึงโนหนึ่งครับเชคเคชื่อโคตรเท่ให้หัวใจไปหนึ่งดอกและก็ถามก่อนครับใจเกเรปะใจเกเรเปล่าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหใจเกเรอีกแล้วครับน้องบอกว่าขอธงหน่อยโอ้โหทุกคนเขาไม่ได้สนใจผมแม้แต่นิดเดียวครับเขาสนใจธงผมครับทุกคนเฮ้ยผมก็นกครับโอ้โหเศร้าว่ะทุกคนจริงๆเศร้าจริงครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะครับคนนี้เขาก็มาแอคใส่ผมด้วยครับแล้วก็กดท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆหล่อเท่เกินบอกเลยหล่อเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับถ่ายแรงแกนไปจัดไปครับผมรัวๆนั่นแน่โอ้โหท้อว่ะจริงๆเฮ้ยลองถามผู้สาวคนนี้ดิ เอาผมเป็นผัวเปล่าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันปะเนี่ยใช่ไหมดูชื่อหน่อยครับชื่อนมผงครับแล้วก็คนนู้นล่ะดูชื่อหน่อยครับชื่อคลีคาเลนเหรอนึกว่าคีเลนนะครับทุกคน sorry ด้วยนะครับนั่นแน่เฮ้ยนายแฟนนายจะเอาเราแล้วนายนายโอ้โหนายไม่ดูแฟนนายเลยเหรอเฮ้ยนายโอ้โห นายจะมาโทษเราไม่ได้นะแล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งดอกไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้คนในห้องสิบสามคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่ผู้สาวแจ่มๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาสาวสักคนดีกว่าครับคนไหนดีครับคนนี้ไหมกล้ามทองครับชื่ออะไรเนี่ยชื่อเลิฟกรครับเชดเคเอาวะทุกคนเขามีแฟนแล้วครับโอ้โหผมไม่ค่อยอยากแข่งกับใครครับเดี๋ยวผมชนะนะครับทุกคนน้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยนันทิยาเหรอน่าจะใช่นะครับลองถามน้องดิเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆแล้วก็ให้หัวใจน้องไปเอ้าน้องวิ่งหนีผมเฉยอ้าวน้องมาหาผมแล้วครับทุกคนเชดเคเอาวะทุกคนดูทรงจะเจอเนื้อคู่แล้วนะครับจริงๆแล้วก็ครับกดเอเคมังกรไปนี่นะครับทุกคนน้องบอกว่าเอาครับเชดเคเอาว่ะเฮ้ย เวอร์เกินนะครับผมแล้วก็ครับลองแกล้งถามอายุน้องดิอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่พิมพ์ไปครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวๆหวังว่าน่าจะเกินสิบแปดนะครับทุกคนพี่ไม่อยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับทุกคนครับฮ่องกงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ครับกดให้หัวใจน้องไปจัดไปหนึ่งทีนี่นะครับเฟี้ยวจัดครับบอกเลยอายุเท่าไหร่ลุ้นครับทุกคนลุ้นเท่าไหร่เอิ่มเท่าไหร่นอนแล้วก็พิมพ์ไปก่อนครับเท่าไหร่จัดไปครับเฮ้ยทุกคนน้องไม่กล้าตอบผมครับแล้วก็ครับกดท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวนี่นะครับเฟี้ยวเกิน เฟี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม แล้วก็ครับปักธงเลยไหมทุกคนอาจจัดไปครับผมเฟี้ยวๆนี่หล่อเท่จัดครับทุกคนแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปนี่นะครับหล่อเท่โอ้โหน้องเพิ่งสิบเอ็ดโอ้ my god เอฟ บี ไอ open up ครับทุกคนและก็ครับกด เอ็ม พี สี่สิบ ครับจัดไปหนึ่งทีกดอีโมจิร้องไห้ไปก่อนนี่นะครับทุกคนโอ้โห ดูทรงได้ไปเที่ยวต่างประเทศจริงๆครับงานนี้แล้วก็ครับลูกซองมังกรไป แล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับ พี่กลัว ต่างประเทศจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหเศร้าวะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนะครับแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งดอกลองแอดเพื่อนน้องไปดิจัดไปครับผมแล้วก็ครับให้หัวใจน้องไปนี่นะครับผมอ้าวน้องรับเพื่อนด้วยทุกคนชิบหายแล้วกูแล้วก็ครับย่อๆก่อนครับทุกคนอ้าวให้หัวใจก่อนแล้วก็ย่อๆครับเฟี้ยวๆแล้วก็ให้หัวใจไปนี่นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับแล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว